เอออ่ะแล้วเรื่องพื้นดวงล่ะคะคุณแต้วขาเขาบอกแล้วสุดพี่หมอช้างเขาทักเรา
พื้นดวง
ทักว่าจะแต่งปีนี้
มา เออมีดวงจะแต่งปีนี้
เกณฑ์แต่ง
เอาปีหน้าปีหน้า
ปีหน้
ปีหน้
เออปีห
า
า
น้า
พูดเองเมื่อ
เออ
ไม่
กี้
เองจริง
เอามีหลักฐานค่ะเขาเขาจั่วหมายเลย
จริงนี่นี่นี่
เมื่อกี้นั่งคุยกับเขาประมาณชั่วโมงนึงเขาไม่พูดอะไรเลย
จากแหล่งข่าวไทยรัฐ
เขาบอกนี่
จริง ถามไหม
มี
มั่ว
มี
มั่ว
จริงๆแล้ว
จริง
เปิดไหม
ที่พี่มาเพราะอันนี้แหละค่ะ
ไทยรัฐนี่ นี่เลย
หมอช้างทักแต้วมีเลิกแต่งปี
เขาเขียนไว้ในหมายเลย
นี่แหละ
หน้า
ไม่ใช่นี่ข่าวของวันนี้ข่าวแบบ
นี่ไง
ในหมายเธอ
วันนี้เลย
เออหมายเขาจั่ว
เขาก็เขียนไปอย่างนั้นแหละให้แบบคนมาหาฉันแค่นั้น
เอาละเอาละ
เรียกสื่อเหรอ
เอง ใช่แค่นั้น
<laughs>
แค่นั้นเนี่ยเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวทุกคนกลับเถอะทุกคนกลับเถอะ
เออ
แล้วเราคิดว่าไง
เขาเล่าเรื่องเขาไปเที่ยวมาลดีฟแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย
อ่า มีโอกาสไหมแต้วมีเช็คดวงนะเอาจริงๆเราเช็คเป็นคนเช็คดวงไหม
ถามไหม
เราก็เช็คแต่เราก็เช็คเรื่องงานว่าเออเราทำงานอะไรอันนี้รับไหมอะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ถาม
อ่าแล้วเขามีทักเราไหมฮะมีใครทักดวงที่เราไปดูมีคนทักเราบ้างไหมเรื่องแบบพื้นเกี่ยวกับการสร้างครอบครัวอนาคตหรืออะไรเงี้ย
มันก็มีบ้างแบบว่าหมายถึงว่า เออก็ดีเป็นแบบเป็นอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ซึ่งมันมันมันมีทิศทางว่าจะได้สร้างไหม
เออ
จะได้สร้างไหมครอบครัวมีทิศทางไหม
อ่ะเร็วๆ
โอ้
แต้วแต้ว
ไม่รู้
ปีหน้าปีหน้าไหม
มันสู้อยู่ เร็ว
ฮะ
ปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าไหม
ไหม
ไหมคะ
ไม่รู้
เออ
เออ
เอาใจเราเอาใจเรามันมันพร้อมหมดทุกอย่างแล้วงานก็ดี
ใจเราเป็นไง
เออ
ธุรกิจก็โอเค
เออ
หลอกงาน
ไปได้สวยอะไรอย่างงี้
เออ
พี่คิดแทน
อ๋อคิดแค่เราก็คิดให้ดีไว้ก่อน
อ่า
อะไรอะไรมัน
อ่า
อ่า
จะได้ดี เดี๋ยวก็ว่ากัน
โอ้ย แสดงว่าอยากแต่ง
ไม่ใช่ไม่ได้พูด
เออ
อ่า
เลย
แล้วถ้าปีหน้ามีจริงๆทำขึ้นมายังไงคะแต้ว
เออ
พอไหม
ก็ให้มันเป็นเรื่องของปีหน้าว่าปีนี้วันนี้ก่
พร้อมไหม
<laughs>
อน
เออ
เอออ่ะแล้วณวันนี้เราพร้อมไหม
นะวันนี้เราทำงานก่อน
ถ้า เอาหรอยังอยาก
เออ
ใช่
ทำงานยังไม่อยากแต่ง
นี่ไงเรายังเมื่อกี้เราคุยเรื่องงานอยู่เลยเดี๋ยวเราทำงานก่อน
อ๋ออ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวเราหางาน
อ๋อ
passion งาน
เฮ้ย
อ๋
เราก่อน
หรือว่าเป็นในในว่าอยากให้เราเขามาขอก่อนเต้าถึงจะกล้า
อ
เออ
พูดได้มากกว่านี้
ไม่ ก็
เอาสิ
งาน
พี่เขามีเกริ่นไหมพี่เขามีเกริ่นไหม
เออ
ไม่มี
โอ
เอ้อ
จริงปะเนี่ย
เอง
โอ้แต่ก็ต้องมีคุยกันบ้างแหละเนาะ
มันก็มีคุยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอ่ะใช่ค่ะแต่ก็แบบรู้สึกว่ามันก็เอาให้เราสบายใจในทุกๆเรื่อง
อ่า
ไม่ว่า
อ๋อ
อ่าอ่า
จะเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
งั้นแสดงว่าใช้คำนี้ได้
เออ
หรือว่าเราแบบเป็นสาวยุคใหม่ที่แบบว่าแล้วหรือว่าเราเป็น
ไหมพี่แต้วว่าเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
ฮะฮะ
สาวยุคใหม่ที่แบบว่า มองว่าเรื่องแต่งงานมันไม่สำคัญอะไรอย่างนี้เรามองแบบนั้นไหม
แต่ว่ามันก็สำคัญนะ คือมันไม่ใช่ว่าเป็นในเรื่องของแบบสถานะว่าอุ๊ยเป็นโสดหรือไม่โสดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เต้าคิดว่าถ้าเราแบบเจอความรักที่ดี แล้วก็สนับสนุนกันให้เราแบบมีพลังในการใช้ชีวิตอ่ะ นั่นก็เป็น
อืม
why not อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็น
เออ
goal ว่าจะต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
คือไม่กดดัน
แต่เราไปงานแต่งเยอะแล้วนะเป็นเพื่อนเจ้าสาวเยอะด้วย
ก็จอยๆไงไปไปงานแต่งสนุกจะตาย
เออ
เอ้ย
เผื่อจะได้ไอเดีย
เก็บ detail
ไม่ไม่ไปจอยจอยไปจอย
เออ
ไปจอยจอยอย่างเดียวเลย
ไม่มีเก็บ detail บ้างเหรอเอ้ยอันนี้อะไรนะใช้ยังไงนะนี่จ้างใครนะ
เอออันนี้เหมาะกับฉันจัง
เอาจริง ๆไม่เลย
เออเพราะว่า
จริง ๆไม่เลย เพราะว่าไม่รู้อ่ะมัน
หรือว่าหรือว่า
เก็บทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวมันก็มีของมันเองอ่ะ
มีเองเออ
อ๋อหรือว่าแต่งแต่งงานในละครเยอะแล้ว
ใช
อ่า
่
ว่าแบบชีวิตจริงอาจจะเข้าอะไรเรียบง่ายก็ได้
ถูก เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นถูกต้อง
เออไหนคุณไหน
อีกเรื่องอีกเรื่องคุณจอยช่องสามฝากมาเขาคงไม่มาแต่ฝากคำถามมาเขาบอกว่า
ใครใครนะ
จอยช่องสาม
คุณจอยคุณจอยเขาบอกว่าเกสชมเราว่าเป็นนางเอกที่สวยที่สุดตั้งแต่เคยนี่มา
แปลว่า อ๋อคะ
วาย
ใช่เป็นไงบ้างว่าไงบ้าง
ก็ก็รู้อยู่
อ่า ไม่
ไม่ชอบไม่ถ่อมตัวเลยเหรออ๋อ
ไม่ใช่ไม่รู้นะรู้ด้วยทราบค่ะแต้วบอก
ไม่ก็ขอบคุณเราก็เขินอยู่เขินอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ากับพี่เกดคือพี่เกดน่ารักมากเป็นแบบ
เออ เออ
คือเรารู้สึกว่าเราแบบคุยกันรู้เรื่องอ่ะเพราะว่าเจอพี่เกดตั้งแต่พี่เกดยังไม่ได้ละครช่องสามเลยอะแล้วเราก็ทำตัวเป็นเหมือนแบบรุ่นพี่อ่ะแบบน้องถามมีอะไรถามพี่ได้นะอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ
เขาดูเก่งๆไหมเวลาเขาเข้าทำฉากกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
ใช่ เราไม่เคยเล่นละครด้วยกันเลยแต่ว่าแค่
เขาไม่เคยแต่ว่า
อืม
แบบเคยเจอกันในช่องแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออคุยกันได้เพราะว่าเหมือนเขาก็เรียนดีไซน์คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบฟังเพลงคล้ายๆกัน
อืมพอละ
มีเขาเรียกว่ามีแบบ nature
ใช่ใช่
เจ็บมือเหรอ
แต่จริงๆน่าจะมีคนชมบ่อยแล้วล่ะเรื่องความสว่ย
ใช
ของเรา
ไม่มีใครชมก็ชมตัวเอง
แต่ผลงานมันก็ประจักษ์อยู่แล้วป้า
เออ ใช
ก็ใช่ป้าก็ไม่ต้องพูดป้า
่
เออโอเ
โอเค
จ้าขอบคุณค่ะคุณณัฐพร
ค ไปเรื่องหมอช้าง